สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะพบกับช่องแนนอีกแล้วนะคะคือวันนี้นะแนนน่ะชวนพี่เบนซ์มานอนบ้านนะคะแล้วนางก็กำลังจะมาถึงที่บ้านแนนนะ
Okay.
แต่แนนจะแกล้งโดยที่ว่าแนนน่ะจะทำห้องให้รกที่สุดเลยแต่เราจะขึ้นไปจัดฉากให้ห้องแบบว่ารกเพราะว่าพี่เบนซ์เป็นคนรักสะอาดไม่ชอบอะไรที่มันรกๆนะแล้วก็พี่เบนซ์เป็นภูมิแพ้นะคะถ้าเกิดว่าเห็นห้องแบบ เฮ้ยแบบไม่ได้เก็บกวาดแล้วแบบมีฝุ่นนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย พี่เบนต้องอาละวาดแน่ๆเลยนางจะมาจัดฉากห้องให้แบบโคตรรกแบบโคตรไม่เป็นระเบียบนะ ดูซิว่าถ้าเกิดนางกลับมา นางมาถึงห้องแนนน่ะนางจะทำยังไง ก็ต้องรู้แหละว่าพี่ก็ต้องโดนอีกแล้วนะ <laughs> แต่เราไปดูกันเลยดีกว่าจ้ะไปกัน ตอนนี้นะทุกคนเราก็เข้ามาอยู่ในห้องแล้วนะ เราก็จะทำห้องให้รกที่สุดนะ ผ้าห่มก็ ไม่ต้องเก็บ อันนี้อะไรเนี่ย รกทำให้รกนะเพื่อนๆ ก็ โต๊ะก็จะมาวางตรงพื้นตรงนี้อย่างนี้ กองผ้าใช่ไหม โยนเข้าไปโยนเข้าไป โยนเข้าไป โยนเข้าไป เริ่มรกแล้วนะคะ โอเคตอนนี้ห้องก็ สภาพรกมากๆเลยโอเค
A few moments later.
ทุกคนตอนนี้ก็ทำได้เพียงแค่รอเวลาให้ เบนมาถึงบ้านแนนนะ แล้วเราก็จะแบบว่าเราขึ้นไปบนห้องสีอะไรอย่างเงี้ยวันนี้เขาจัดห้องแบบโคตรสะอาดที่เราต้องมาดูนะ เธอต้องชอบแน่ๆเลยเขาเพิ่งซักผ้าปูที่นอนมาใหม่เลยนะ เพราะว่านางจะบ่นๆอยู่นะว่าให้นางซักผ้าปูที่นอนเพราะแบบมันเริ่มเป็นฝุ่นนะเพื่อนๆแล้วก็แบบนางก็ชอบไอเป็นภูมิแพ้อะไรอย่างงี้นะ
Okay.
แล้วก็ รอนางมาแล้วไปดูกัน <laughs> มันต้องแบบว่าหาแน่ๆเลย โอเคนะเพื่อนๆตอนนี้เบนก็มาแล้วเดี๋ยวเราเปิดประตูบ้านให้นางกันเลยดีกว่านะ มาแล้วมาแล้ว เหนื่อยไหมขับรถ
นี่ อะไรวะ
ฮะ
ทำไมวันนี้อะไรเนี่ยมีกล้องด้วย มีอะไรหรือเปล่าวะเนี่ยข้างในห้องอะ
แล้วบอก1 ถึง 3เธอก็เปิดนะ
ในห้องมีอะไรไม่เอาในห้องมีอะไรเปล่า
ไม่มี
จริงป่ะ
ไม่มีเปิดเลย
มีอะไรวะไม่เอาอ่ะถ้าเธอถือกล้องเนี่ยมันต้องมีอะไรแน่เลยอ่ะที่รัก
จะเซอร์ไพรส์ไงมีเซอร์ไพรส์หนักๆเลย
สะพายอะไรทำไมมีกล้องด้วยวะ ยังไง
เซอร์ไพรส์แบบว่าถ้าเธอเปิดเข้าไปเธอต้องตะลึงว่าเฮ้ยคนอย่างแนวไม่เคยทำสิ่งนี้ให้เธอต้องแบบ
ลูกโป่งเหรอ
เฮ้ยมันมากกว่าลูกโป่ง
เธอจะแกล้งอะไรหรือเปล่า
ลูกโป่งเขาก็เคยทำให้เธอแล้ว เออตั้งหลายครั้งครั้งนี้ไม่แกล้งครั้งนี้แบบว่าอลังการจริงๆเปิดเข้าไปคือแบบเธอต้องตกใจอ่ะ
อ่ะแล้วทำไมต้องให้ปิดแมสอ่ะมันก็มีอะไรแน่ๆเลย
ฮะ
แล้วทำไมต้องให้ปิดแมสอ่ะ
ไม่รู้
ทำไมมันต้องมีอะไรแน่ๆเลย
ไม่มีอะไรหรอกเข้าไปเถอะไป
เธอก็เปิดดีเลย
ก็ปกติเธอก็ชอบปิดแมสอยู่แล้วเพราะห้องเรามันฝุ่นเยอะแต่วันนี้ก็คือเราไม่มีฝุ่นกำจัดฝุ่นออกหมดแล้ว แต่อันนี้คือเซอร์ไพรส์ไง ดีไม่ปิดตา
โอเคจะเปิดแล้วนะเว้ยมีอะไรก็วันนี้สะพายปะเนี่ย
มาเลย
เปิดนะคะ
เออ
อุ้ย
หนึ่งสองสามเปิด
ทำไมไม่ใส่แมสวะเนี่ย
เออเซอร์ไพรส์แน่ๆเลย เปิดสิ
โอ้ไม่น่าเปิดมีอะไรข้างในแน่เลย
ไม่มีตัวอะไรหรอกไม่มีอะไรเลย
แน่ใจนะ
หอมหอมกลิ่นแบบหอมมากหอมจริง
เปิดแล้วนะ
เปิดเลยค่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่ง
อะไรหรอ นี่ไงที่เขาบอกห้องสะอาดมากเลย
ทำไมห้องสกปรกแบบนี้อ่ะพอแล้วเราจะนอนยังไงวะเนี่ย
ก็นี่ไง ที่เขาบอกเขาจัดเรียบร้อย
สะพายบ้านป้าแกดิ
เดี๋ยวเขาก็
ถึงว่าทำไมแม่แค่ใส่แมสวะ โอ๊ยไม่นอนแล้ว ทำความสะอาดแล้วไปนอนลงไปนอนเต็นท์เลย หมาก็พอหมาจะตีเลย
อย่ารังแกหมา
ถามไปเถอะล่ะ แนนเล่นอะไรของแนนเนี่ย
A few moments later.
อยากอยู่ห้องสกปรกนอนในเต็นท์นั่นแหละอยู่ในเต็นท์นั่นแหละ
เอ้า อะไรเนี่ย
เราไม่ต้องเข้ามาในบ้านนะอยู่ในเต็นท์นั่นแหละนอนในเต็นท์เพราะเธอทำห้องสกปรก
แล้วเขานอนกับหมาหรือไงเนี่ย
นอนไปในนั้นแหละไปอยู่ในนั้นเลย เล่นไม่รู้เรื่องไง
โอ๊ยโอ๊ยหมาลุงหมาลุง โอ๊ยโอ๊ยหมาลุง เธอ แล้วเขาจะนอนยังไงจะอยู่ยังไงอยู่กับหมาเนี่ยนะ
อยู่อย่างนั้นแหละ
เขาจะอยู่กับหมาเนี่ยนะ
อยู่อย่างนั้นแหละ โคกระโลนไปเลย
ดูหมามันวุ่นวายกับเต็นท์เขาเนี่ย เออ ทุกคน โดนเบนไล่มานอนในเต็นท์ว่ะ ตอนนี้ยุงแบบพัดแบบ เยอะมากเลยอะคือนี่เป็นครั้งที่สอง ในชีวิตที่แนนนอนเต็นท์เลยนะเนี่ย ครั้งแรกคือแนนไปนอนกับ พ่อที่ต่างจังหวัดที่เขาใหญ่แต่นี่คือแบบ นอนในบ้านก็โอเครู้สึกปลอดภัยนะแต่ว่า มันไม่ชินไงทุกคน คือแบบ เรื่องของเรื่องอะกลัวผี แล้ว เนี่ยเต็นท์ แล้วก็มีหมอนอยู่ใบหนึ่ง แล้วก็มีผ้าห่มอยู่อันหนึ่ง เมื่อกี้คือเบนซ์ปาเข้ามาในเต็นท์นะ คือประเด็น ไม่น่าแกล้งเลยว่ะทำเพื่ออะไรวะเนี่ยเจ็บตัวแทน เอาว่า อันดับแรกเราต้องปิด ไม่ให้ยุงเข้าอ่ะนะ แล้วเราจะทำอะไรในเต็นท์เนี่ย โอเคตอนนี้แนนก็ปิดมุ้งลวดแล้วนะ ยุงก็ไม่สามารถเข้ามาดูดเลือดแนนได้ นะ เราต้องนอนในนี้จริงๆเหรอเนี่ย ไม่น่าไปแกล้งเลยบอกว่าห้องสะอาดห้องสะอาด เป็นไงล่ะเปิดมา สกปรกมากกดโทรก่อนนะ ฮัลโหลที่รัก
ว่าไง
เขาขอไปนอนในห้องได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ ยุงกัดแล้วเนี่ย
เล่นไม่รู้เรื่องนอนในเต็นท์นั่นแหละ
อ้าวก็ยุงเข้ามากัดเขาอ่ะ
นอนในเต็นท์นั่นแหละ อ้าว
เขากลัวผ
ก็เรื่องของเธอสิแล้วเธอจะเปิดเต็นท์ทำไมล่ะ
ี โอ้ยยุงกัด
อืม
เขาแค่กางเฉยๆ
แค่นี้แหละจะนอนละเสียเวลามาเป็นชั่วโมงเลยนะกว่าคนจะมาเก็บห้องนู่นนี่นั่นอีก
เพราะเขาแค่กางเฉยๆเขาไม่ได้จะให้เขามานอนวันนี้คืนนี้นี่
ประเด็นคือที่เราเล่นไม่รู้เรื่องไงก็รู้ว่าเขาเป็นภูมิแพ้ป่ะ แต่เขาก็ไม่ชอบอะไรที่มันสกปรกก็รู้อยู่แล้วนี่ แล้วจะเล่นอย่างนี้เพื่ออะไรอ่ะมันไม่สนุกเลย
ก็เข้าใจ
แค่นี้แหละนอนได้ก็นอนนอนไม่ได้ก็ไม่ต้องนอน
อ้าว วางสายตัดสายทิ้งเฉย ทุกคนเราต้องนอน ในเต็นท์จริงเหรอเนี่ยที่จริงมันก็ไม่ได้เลวร้ายนะเพราะว่ามันก็เต็นท์มันอยู่ในบ้านแน่นะแต่ว่าเรื่องของเรื่องคือ ยังไม่ได้อาบน้ำ ยังไม่ได้สีฟันเข้าไปในบ้านไม่ได้ เข้าข้างล่างได้แหละแต่ว่า ของอยู่ข้างบนห้องไงใช้ผ้าเช็ดตัวอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเพื่อนๆง้อไม่สำเร็จว่ะเดี๋ยวนางลองขึ้นไปเคาะประตูห้องเลยดีกว่าแล้วก็ง้อนางหน้าห้องเลยนะดูสิว่าจะยอมคุยกันดีๆไหมจะเปิดประตูไหม เดี๋ยวเรา เปิดไอ้มุ้งลวดนี่ก่อนแล้วกันนะ โอเค ขึ้นไปง้อ หน้าห้องเลยดีกว่า ไปกัน โอเคทุกคนเรามาเคาะห้องกันดีกว่าดูสินะจะเปิดไหม ที่รัก ที่รักเปิดประตูให้เขาหน่อย โอ้ย ออกไปนอนในห้องได้ไหม
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้ไปนอนในเต็นท์
ทำไมอ่ะ
เก็บห้องเรียบร้อยแล้วไม่เอา
โอ้ยมันเย็นสบายอะที่รักเขาขอนอนได้ไหม
ไม่ได้
โอ้ย ใจร้าย เปิด นี่มันบ้านเรา
ไปนอนในเต็นท์
ไม่น่าแกล้งเลยเพื่อนๆร้อน ยุงกัด กลัวผี
ไม่สนเรื่องของเธอ
จะไม่เปิดใช่ไหมเดี๋ยวเอากุญแจไขเข้าไปนะ
ก็ลองไขเข้ามาดิเห็นดีกันแน่
เห็นอะไร เอากุญแจไขแล้วนะ
บอกให้ไปนอนในเต็นท์ไง
เออนอนเต็นท์ก็ได้วะ
เออ
ไม่
1 hour later.
ทุกคนตอนนี้ก็4 ทุ่มแล้วนะ แนนก็ไม่รู้ว่าทำไมแนนอยู่ในนี้ได้นานจัง แต่แนนก็นอนดู อะไรเป็นเรื่อยเปื่อยนะ นอนฟังเพลงดู Netflix ในโทรศัพท์เครื่องนี้ ถ้ามีโทรศัพท์อะไรๆก็ easy easy ง่ายๆนะทุกคน เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ ต้องนอนในเต็นท์ วันหนึ่งคืนหนึ่ง <sighs> ที่บ้าน เซ็งมากเลย ไม่น่าแกล้งเลย แม่งเอ้ย งานเข้าเลยน้องๆ <sighs> วัยรุ่นเซ็ง โอเค งั้นคลิปนี้พี่ขอตัวไปก่อนนะ พี่จะไปนอนไปล้างหน้าแปรงฟันแล้วกลับมานอนละ ในเต็นท์นะ <sighs> แล้วพรุ่งนี้จะเป็นยังไง ไว้บอกอีกทีหนึ่ง ขอตัวไปก่อนนะทุกคน ราตรีสวัสดิ์ ฝันดีจ้า บ๊ายบาย